สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันศุกร์ค่ะ ศุกร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เช้าวันนี้พบกับคุณธิติกรและดิฉันณทิพย์ระดาค่ะ
วันนี้นักลงทุนน่าจะพอยิ้มกันออกนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้พูดง่ายๆเหมือนกับขึ้นรถไฟเหาะกันเลยนะ
อ่าใช่ค่ะ ทรุดลงไปค่อนข้างจะแรง
ใช่แล้วก็มีการ rebound ขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับจนสุดท้ายแล้วปิดไปลบยี่สิบจุดแล้วก็เช้านี้เนี่ย
<laughs> ค่ะ
rebound ต่อเนื่องนะครับคือเปิดตลาดเนี่ยบวกมากว่าสิบจุดนะฮะแต่ตอนนี้เจอแรงขายทำกำไรไป
อ่า ค่ะ
เหลือบวกแค่ประมาณหนึ่งจุดเท่านั้นนะครับต้องติดตามภาวะความเคลื่อนไหวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับคือที่ฟื้นมาเนี่ยต้องติดตามปัจจัยจากต่างประเทศเพราะว่าทางตลาดหุ้นสหรัฐค่อนข้างที่จะเกื้อหนุนนะครับดัชนีดาวโจนส์เนี่ยจากที่กังวลเรื่องของเงินเฟ้อมา สองสาม วันทำการนะฮะเรื่องของการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายที่สุดแล้วเนี่ยทางรองประธานเฟดก็ออกมายืนยันนะครับว่าเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นมันไม่น่าจะทำให้ทางเฟดนั้นต้องมีการปรับเปลี่ยนเชิงนโยบายทางด้านการเงินนะครับ พอประกาศออกมาแบบนี้นะครับความเชื่อมั่นก็กลับคืนมาดาวโจนส์เนี่ยเร่งตัวขึ้นมากว่า สี่ร้อยสามสิบสาม จุดนะครับแล้วก็ความเชื่อมั่นที่เกิดขึ้นมายังทำให้หุ้นในกลุ่มวัฏจักรนะครับซึ่งถูกขายออกไปเนี่ยตอนนี้กลับมามีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับตามการคาดการณ์เรื่องของภาวะเศรษฐกิจที่น่าจะฟื้นตัวนั่นเองนะครับกลุ่มวัฏจักรการเงินนะครับกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆกลุ่มการบินก็มีแรงซื้อเข้ามาและที่สำคัญเองความเชื่อมั่นแบบนี้มันเสริมเติมจากการรายงานของกระทรวงแรงงานสหรัฐด้วยว่ายอดผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานฮะถือว่าต่ำที่สุดนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์โควิดระบาดในรอบที่แล้วนะครับยังคงเดินหน้าต่ำอย่างต่อเนื่องก็หมายความว่าตลาดการจ้างงานในสหรัฐตอนนี้เริ่มรับรู้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ทางสหรัฐนั้นใส่เงินเข้าไปเพื่อกระตุ้นการจ้างงานที่เกิดขึ้นมานั่นเองครับ
ค่ะ ซึ่งบรรยากาศแบบนี้นะคะ ก็ส่งผลทำให้ทิศทางของความเชื่อมั่นทางด้านเศรษฐกิจนั้นดูดีขึ้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามต้องติดตามด้วยนะคะ เพราะว่าทางด้านของท่านประธานาธิบดีโจไบเดนน่ะระบุบอกว่าคนที่ขอรับสวัสดิการการว่างงานเนี่ยมันต้องแสดงออกถึงความตั้งใจในการหางานด้วยนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าอยากจะหยุดอยู่บ้านแล้วก็มาขอเงินนะคะ เอาไปใช้จ่ายแบบนี้มันอาจจะไม่ค่อยสู้ดีต่อเศรษฐกิจนักละค่ะส่วนทางด้านของทิศทางราคาน้ำมันนะคะ ช่วงนี้หลังจากที่มีแรงเก็งกำไรนะคะ
ครับ
พุ่งทะยานขึ้นไปรับกับข่าว Colonial Pipeline ที่ถูกโจรกรรมทางด้านไซเบอร์นะคะ ปรากฏว่าล่าสุดค่ะ สถานการณ์ดังกล่าวนั้นเริ่มดีขึ้นนะคะ เมื่อวานที่ผ่านมา Colonial Pipeline นั้นมีการรายงานว่าสามารถขนส่งน้ำมันได้อีกครั้งนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ ก็มีรายงานนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความต้องการใช้น้ำมันของอินเดีย ซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในประเทศนะคะ ที่ครองตำแหน่งสูงที่สุดรองลงมาจากสหรัฐอเมริกาก็คืออันดับสองของโลก ที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อสูงถึง ยี่สิบสาม กว่าล้านคนแล้วนะคะ และมีผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า นั้นสูงถึง สองแสนห้าหมื่น ราย ณ ปัจจุบันนี้นะคะ ต้องยอมรับว่ามันส่งผลทำให้ความต้องการใช้น้ำมันปรับตัวลดลงค่ะ โดยล่าสุดมียอดรายงานนะคะ ในเดือนเมษายนระบุบอกว่าตัวเลขความต้องการใช้น้ำมันนั้นปรับลดลงไปถึง เก้าจุด สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เลยส่งผลทำให้เป็นปัจจัยกดดันนะคะ ต่อทิศทางของราคาพลังงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดเวสเท็กซัส เมื่อวานนี้ปรับตัวลดลงไปกว่า สามเปอร์เซ็นต์ และเช้าวันนี้ในตลาดโซนเอเชียนั้น ลงมาเคลื่อนไหวนะคะ อยู่ที่ หกสิบสาม เหรียญ หกสิบเจ็ด เซนต์ ส่วนเบรนท์นั้นก็ปรับตัวลดลงเช่นเดียวกันค่ะ ลงมาเคลื่อนไหวอยู่ที่ หกสิบหก เหรียญ แปดสิบสอง เซนต์นะคะ ต้องรอติดตามตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆ ที่จะสะท้อนถึงความต้องการใช้น้ำมันในระยะถัดไปด้วยค่ะ
มาดูเรื่องคริปโตเคอเรนซีดีกว่านะฮะเพราะว่าช่วงนี้เองเนี่ยมีแต่ข่าวคราวที่หวือหวาทีเดียวนะครับสัปดาห์ก่อนเองช่วงปลายปลายสัปดาห์มาถึงช่วงต้นสัปดาห์นี้
อืม ใช่ค่ะ อืม
ความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นจาก daddy ของวงการคริปโต
ค่ะ <laughs> ค่ะ
คุณอีลอน มัสก์นั่นเองนะฮะออกมาทวิตแต่ละครั้งเนี่ยสร้างสร้างความปั่นป่วนให้กับราคาจริงๆนะฮะเมื่อวันก่อนก็บอกว่าจะยกเลิกการรับบิตคอยน์สำหรับซื้อเทสลาแล้ว
อา
บิตคอยน์ก็ดิ่งลงไปแล้วนะฮะวันนี้บิตคอยน์เจอแรงกดดันอีกส่วนหนึ่งนะครับกระทรวงยุติธรรมของทางสหรัฐรวมถึงกรมสรรพากรของสหรัฐกำลังจะมีการตรวจสอบนะครับเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยส่วนของแพลตฟอร์มที่ใช้ในการเทรดอันดับหนึ่งของโลกนะครับอย่าง
ค่ะ
Binance มีการกล่าวอ้างว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการการฟอกเงินนั่นเองครับพอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยทำให้บิตคอยน์ร่วงลงทันทีนะครับราคาเมื่อคืนนี้ดิ่งไปกว่า สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันแล้วก็ราคาเนี่ยร่วงมาต่ำกว่า ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐแล้วนะฮะแต่ว่าเช้าวันนี้ถ้าเกิดอิงจากราคาของบ้านเราเนี่ยตอนนี้เองบิตคอยน์ก็ร่วงต่อเนื่องนะครับประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้บิตคอยน์ช่วงนี้ถูกกระทบต่อเรื่องของความเชื่อมั่นหลากหลายภาคส่วนจริงๆในทางตรงข้ามนะครับ Dogecoin นะฮะซึ่งถือว่าเป็นสกุลเงินที่มีเหรียญสัญลักษณ์ก็คือรูปหมาชิบะน้อยนั่นเองนะฮะซึ่งทางคุณอีลอน มัสก์ออกมาทวิตเพิ่มเติมอีกเมื่อวานนี้ว่ากำลังศึกษาแนวทางการพัฒนาระบบเหรียญนี้ให้ดียิ่งขึ้นซึ่งก็อาจจะทำให้เรื่องของแนวทางการซื้อเทสลาอนาคตจะเป็นไปได้หรือเปล่านะฮะ
อืม
พอทวิตแบบนี้ปรากฏว่า Dogecoin นะฮะเพิ่มขึ้นมาทันทีกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นตลาดที่มีความหวือหวาแล้วก็เคลื่อนไหวกันค่อนข้างที่จะรวดเร็วจริงๆครับสำหรับคริปโตฮะ
ค่ะ ค่ะ ดูเหมือนว่านักลงทุนในช่วงเวลานี้นะคะ ถ้าหากว่าติดตามข่าวหรือว่า Twitter ของนายอีลอน มัสก์นั้น ค่อนข้างมีอิทธิพลต่อทิศทางของราคาสินทรัพย์ดิจิทัลค่อนข้างพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ ต้องระมัดระวังเหมือนถูกลากขึ้นไปเชือดอะเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
เชือดไม่พอนะคะยังออกมา
เออ
confirm ด้วยตัวเลขการใช้พลังงานไฟฟ้าที่มีปริมาณสูงมากๆนะคะในการที่จะขุดเหมืองบิตคอยน์ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยจริงๆเขาโจมตีมาตั้งนานแล้วนะคะ
ครับ ครับ
ระบุบอกว่าบิตคอยน์เนี่ยแหละคือตัวที่ทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วก็ใช้ทรัพยากรที่มากเกินไป
หลายคนก็มีคำถามเหมือนกันนะฮะแล้วแกไม่รู้มาก่อนเหรอ
อืม ค่ะ <laughs> นะคะอ้าวเรื่องเงินไม่เข้าใครออกใครค่ะทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะ
เออ ครับ
ต่อทิศทางการลงทุนในตลาดหุ้นโซนเอเชียกันบ้าง เห็นตลาดของสหรัฐสดใสแบบนี้นะคะ
ครับ
แน่นอนว่าเอเชียก็ rebound กลับขึ้นมาเช่นเดียวกันละค่ะ บรรยากาศการลงทุนสดใสนะคะ นักลงทุนก็เลือกที่จะมองถึงทิศทางเศรษฐกิจที่ดีมากยิ่งขึ้น หลังจากตัวเลขการรับสวัสดิการการว่างงานนั้นปรับตัวลดลงนะคะ พร้อมกันนี้เองค่ะ นักลงทุนก็จับตาด้วยนะคะ เพราะว่าอาลีบาบายังคงถูกตัดแข้งตัดขาจากทางด้านของรัฐบาลจีน จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยนะคะ มีการรายงานตัวเลขที่ขาดทุนเป็นครั้งแรกในไตรมาสที่สี่นะคะสำหรับอาลีบาบา ส่วนทางด้านของญี่ปุ่นนั้นก็ดูไม่ค่อยสู้ดีค่ะ สถานการณ์เรื่องของโควิด สิบเก้า นะคะทำให้ต้องมีการประกาศภาวะฉุกเฉินเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นฮอกไกโดนะคะ โอกายามะ หรือว่าฮิโรชิมาด้วย สถานการณ์ดังกล่าวน่าจะมีผลพอสมควรละค่ะต่อการจัดกีฬาโอลิมปิกในอนาคตที่อันใกล้นี้น่าจะเกิดขึ้นในเดือนหน้าแล้วค่ะ
ครับมาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจในบ้านเรากันบ้างนะครับเรื่องของ Mobile Banking ตอนนี้ถือว่ามีการพัฒนาขึ้นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งล่าสุดนี้ธนาคารกรุงเทพนะครับในปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็ถือว่าน่าจะมีการพัฒนาแพลตฟอร์มต่างๆที่น่าสนใจมากมายเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามรายละเอียดกันเลย
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็พักกันสักครู่นะคะ
ครับ
นอกเหนือจากรายละเอียดเรื่องของแพลตฟอร์มต่างๆแล้วนะคะ ยังมาติดตามภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นไทย ผันผวนแบบนี้นักลงทุนจะใช้สติและหาจังหวะในการทำกำไรได้อย่างไร ช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ก่อนติดตามภาวะตลาดหุ้นนะครับมาดูกลยุทธ์ของทางธนาคารกรุงเทพนะครับ Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็เดินหน้ากลยุทธ์ Content Marketing นะครับสำหรับการส่งเสริมการใช้ Mobile Banking ของพวกเขานั่นเองครับ ผู้บริหารของธนาคารกรุงเทพนะครับคุณปรัชนีอุยยามพันธ์ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนท่านเปิดเผยว่าภายหลัง Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพปรับดีไซน์ครั้งใหญ่เมื่อช่วงกลางปี สองพันยี่สิบ ให้มีความทันสมัยและใช้งานได้มากยิ่งขึ้นนะครับในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยังให้ความสำคัญกับการเดินหน้าสร้างการรับรู้ให้กับแบรนด์อย่างต่อเนื่องภายใต้กลยุทธ์ Content Marketing ด้วยการส่งคลิปวิดีโอเพื่อสื่อสารกับลูกค้าผ่านคอนเซปต์ Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมเข้าใจคุณมากกว่าเดิมผ่านการจัดทำคลิปวิดีโอรวมทั้งสิ้น หก คลิปโดยคลิปสั้นจะมีจำนวน ห้า เรื่องครับเน้นสร้างการรับรู้และจดจำฟีเจอร์ต่างๆที่มีอยู่ใน Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพส่วนอีกหนึ่งเรื่องคือ Hero Video ภายใต้คอนเซปต์เหมือนเดิมแต่ไม่เหมือนเดิมเพราะเข้าใจคุณมากกว่าเดิมนะครับปัจจุบัน Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพมีผู้ใช้งานกว่า สิบ ล้านรายและคาดว่าจะเติบโตเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ทำให้จำนวนผู้ใช้งานเพิ่มขึ้นเป็น สิบสาม ล้านรายครับคาดว่าจะสามารถขยับเพิ่มสัดส่วนกลุ่มคนรุ่นใหม่จากเดิม สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยปริมาณยอดธุรกรรมการใช้งานล่าสุดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีสัดส่วนการใช้งานที่ใกล้เคียงกันระหว่างลูกค้าในพื้นที่กรุงเทพและต่างจังหวัดโดยอยู่ที่ สี่สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ ห้าสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับครับสะท้อนถึงความสามารถในการขยายการให้บริการและฐานผู้ใช้งานให้เติบโตได้เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
ก็จะช่วยให้คุณผู้ชมนะคะสามารถใช้งานแอปพลิเคชันนะคะได้สะดวกคล่องมือแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะไม่เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับใครที่ติดตามการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะต้องยอมรับว่าบรรยากาศการลงทุนในวันนี้นะคะบวกได้บางๆนะคะนักลงทุนดูเหมือนว่าต้องเผชิญความผันผวนตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาดังนั้นเราจะวางแผนกลยุทธ์การลงทุนที่เหมาะสมในช่วงเวลานี้ได้อย่างไรติดตามได้ใน
ครับ
Trade Time ค่ะ เทรดไทม์เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณสุเชษฐ์สุดแท้รองกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์ เอ เอส แอล จำกัด สวัสดีค่ะพี่สุเชษฐ์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกราฟคุณแพนครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ครับพี่สุเชษฐ์ครับวันนี้หุ้นไทยค่อนข้างผันผวนต่อเนื่องจากเมื่อวานเลยนะครับเปิดมาบวกมาสิบนะฮะแต่ว่าช่วงต่ำสุดนี่ลบไปถึงแปดจุดทั้งทั้งที่ในตลาดดาวโจนส์เนี่ยเหมือนกับว่าจะมีแรงฟื้นตัวขึ้นมาฮะตรงนี้ปัจจัยมาจากอะไรแล้วก็ทิศทางจะเป็นยังไงต่อไปครับ
ครับ ผมมองว่า ขณะนั่งดูตลาดนะเช้านี้ดูลักษณะของการเก็งกำไร
อืมฮึ
เมื่อกี้นี้นั่งดูตัว ที ที เอ ที่มีลักษณะแรงขายไปเอ๊ะตกใจว่าเอ๊ะผลการงานออกมาไม่ดีเหรอ ที ที เอ ก็ออกผลการงานมาดีนะครับเพราะว่าออกผลการงานที่ประกาศเมื่อคืนนี้นะครับในแง่ของตัว ที ที เอ เนี่ยก็ออกผลการงานมาว่ากำไรหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าล้านจากปีแล้วติดลบสี่ร้อยห้าสิบเก้าล้าน นะปีที่แล้วเนี่ย earning per share ติดลบไปยี่สิบห้าตังค์ครั้งนี้ออกมาบวกสิบสตางค์ก็ได้มาตั้งสามสิบห้าสตางค์นะฮะกับสถานการณ์เนี่ยก็มองในทิศทางก็ดีนะฮะแต่มันลักษณะของการเก็งกำไรมากกว่าผมว่าขณะนี้ตลาดเนี่ย มีเรื่องที่เป็นลักษณะของความไม่แน่ใจแล้วก็เป็นลักษณะการเก็งกำไรรายตัวหุ้น เอาตัวหุ้นในแต่ละตัวหุ้นเนี่ยมีลักษณะของการแกว่งนะเพราะนั้นตลาดจะเป็นลักษณะการแกว่งดูจาก หุ้นเวลาจะบวกได้เนี่ยนะฮะจะบวกได้เนี่ยก็จะเป็นเมื่อกี้นี้หุ้นบวกขึ้นมานี่ก็จะเป็นตัว ที ที เอ ตัวอะไรฮะติดล้อตัวปตทกสิกรบวกได้พวกเนี้ยหนึ่งในห้าเนี่ยถ้าพอบวกได้ก็โอเคนะครับเพราะฉะนั้นตลาดยังเป็นลักษณะการแกว่งอีกการนึงเนี่ยมองข้ามไปตรงที่ตลาดใหม่นะในตลาดใหม่เนี่ยวันนี้มีอาการคล้ายๆกับตลาดใหญ่ก็คือไม่ได้มาด้วยแผงของสีเขียวมาด้วยแผงของความไม่แน่ใจเพราะนั้นวันนี้ตลาดแกว่งฮะ ทาง เอส แอล เนี่ยมองจุดรับของดัชนีเนี่ยนะครับที่ระดับแนวรับเนี่ยที่ระดับหนึ่งห้าสามศูนย์ ถ้าวันนี้ยืนที่หนึ่งห้าสามศูนย์ได้ขณะนี้หนึ่งห้าสี่หกนะฮะ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดเล่นกันอยู่ตรงนี้นะฮะถ้าลงไปถึงสามศูนย์แล้ว นั่นหมายถึงว่าตลาดยังคงเป็นลักษณะการแกว่งค่อนข้างมากพอดีวันนี้วันศุกร์นะฮะเพราะฉะนั้นตลาดก็จะเป็นลักษณะการแกว่งค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับ ตัวหุ้น เอส แอล เนี่ยมองตัว ไอ อาร์ พี ซี ซึ่งผลการงานออกมาใช้ได้นะครับแล้วก็จุดรับที่สำคัญเนี่ยให้ระดับราคาจุดรับไว้ที่ประมาณสี่บาท สี่บาทนะครับจุดต้านตัวบนเนี่ยให้ไว้ที่ระดับราคาสี่บาทสิบแปดสตางค์ในตัว ไอ อาร์ พี ซี นะครับตัวที่สองนั้น ชอบในตัวของแบงก์เป็น K-Bank นะครับให้จุดรับไว้ที่ระดับราคาหนึ่งร้อยสิบแปดบาทครับจุดต้านตัวบนหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับเป็นตัวของหุ้นที่อาเซียนเอเชียน เอ เอส ไอ เอ เอ็น นะครับ เอเชียเนี่ยให้จุดรับไว้ที่ระดับราคา สิบห้าบาทห้าสิบ รับจุดต้าน สิบเจ็ด บาท ดูจากตลาดต่างประเทศทั้งหมดเนี่ยยังเป็นในทิศทางบวกอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยโอกาสของการแกว่งตัวทั้งวันเนี่ยนะครับมีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพราะว่าการบวกกลับมาของตัวฮ่องกง ของตัวไต้หวันของตัวเกาหลีเนี่ยไม่ได้บวกแบบเยอะๆนะครับ เพราะฮ่องกงบวกแค่สองร้อยในขณะที่ตัวญี่ปุ่นบวกสี่ร้อยเก้าสิบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดยังแกว่งอยู่ครับ แต่ เข้าใจว่า ท้ายที่สุดของตลาดเนี่ยนะครับ ถ้าวันนี้จะจะเป็นสิ่งที่มองแล้วค่อนข้างดีเนี่ยคือตลาดต้องไปยืนที่ระดับหนึ่งห้าห้าศูนย์ให้ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วเชื่อว่าผมเชื่อว่าในท้ายตลาดแล้วเนี่ยหลัง ใกล้ปิดตลาดในช่วงบ่ายเนี่ยหนึ่งห้าห้าศูนย์น่าจะได้เห็นครับผมครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะพี่สุเชษฐ์ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับผม
ครบถ้วนเลยนะคะแนวตั้งรับนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ถ้าหากว่าไม่ลงไปทดสอบอีกหรือว่าหลุดลงไปแรงๆอีกก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวได้นะคะ
ครับ ก็จะให้สวยก็ หนึ่งห้าห้าศูนย์ นะครับ รักษาไว้ได้สุดสัปดาห์นี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ความเคลื่อนไหวหุ้นนี้ก็ตัวแนะนำอย่างที่ได้แนะนำกันไปนะครับ
ค่ะ
ส่วนห้าบล็อกนะครับที่ให้คำแนะนำสำหรับหุ้นวันนี้นะครับ ไปดูกันเลยฮะ หุ้นแนะนำวันนี้นะครับ ทาง Financial Cyrus นะครับ แนะนำ ซี เอช จี ครับ
ยู โอ บี เค เฮียนมองไปที่ พี ที ที นะคะ พี ที จี ทิป นะคะ แล้วก็ ซูเปอร์ค่ะ
เมย์แบงก์กิมเองแนะนำ เค-Bank นะครับ แล้วก็กันกุลครับ
ไอราค่ะ ให้ไว้ที่ ซี ซี อี ที ค่ะ
ส่วนธนาชาติแนะนำ ซี เค พี แซด นะครับ แล้วก็ Work ครับผม
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะ เราจะมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันนะคะ ในทิศทางของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future กันบ้างนะคะ มองกันอย่างไร ประเมินอย่างไรบ้าง ช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบค่ะ
วันนี้นะครับเราจะมาส่องแนวโน้มการลงทุนผ่านฟิวเจอร์นะครับว่าทิศทางจะเป็นยังไงต่อไปสถานการณ์โควิดณปัจจุบันแล้วก็แนวโน้มการเร่งผลักดันการฉีดวัคซีนไปจนถึงเรื่องของมาตรการภาครัฐที่ออกมานะครับวันนี้พูดคุยกับคุณณัฐวุฒิวงศ์เยาวรักษ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์โกลเบกจำกัดครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณตั๊กแล้วก็คุณแพนด้วยนะครับ
ค่ะ คุณณัฐวุฒิคะ ถ้าหากว่าเป็นนักลงทุนที่ลงทุนในตลาดเซ็ตเนี่ยนะคะ อาจจะไม่ค่อยชอบความผันผวนนักนะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นตลาดฟิวเจอร์ปุ๊บ ความผันผวนนี่สามารถที่จะสร้างโอกาสในการทำกำไรได้นะคะ แนวโน้มสถานการณ์ต่อจากนี้เนี่ยเราประเมินยังไงดีคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้หรือตั้งแต่เดือนต้นเดือนมาเนี่ยผันผวนแรงมากๆเลยนะคะ
ครับผมก็สำหรับคนที่อยากเล่นช่วงนี้นะครับอาจจะต้องเล่นฝั่ง
ค่ะ
short เป็นหลักนะครับโดยเราก็ไปมีไปเก็บข้อมูลย้อนหลังว่าปกติเดือนพฤษภานะครับก็โดยปกติเนี่ยเซ็ตจะปรับตัวลงประมาณ
อืม
หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เรียกว่าเฉลี่ยย้อนหลังไปเลยสิบปีนะครับแต่ตอนนี้ปัจจุบันเซ็ตปรับตัวลงมา
ค่ะ
สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วตัวนี้ก็ไม่ได้มองว่าแย่กว่าที่คาดไว้นะครับเพราะว่าตัว ของเซ็ตเองตอนนี้มีประเด็นกดดันค่อนข้างเยอะนะครับทั้งเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิดในประเทศไทยที่ยังคงเรียกว่าเจอคลัสเตอร์ใหม่อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือในส่วนของ ดัชนีเงินเฟ้อของสหรัฐที่ยังเร่งตัวขึ้นนะครับตัวนั้นก็เป็นอีกตัว trigger หนึ่งที่ทำให้มีแรงขายในสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกแล้วก็ในประเทศเรานะครับ
ครับในเชิงกรอบการซื้อขายบ้างครับตรงนี้ให้นักลงทุนไว้ยังไงดีครับ
ครับผมสำหรับกรอบการซื้อขายของเซ็ตช่วงนี้นะครับเรามองที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุดถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดนะครับถ้าดีดขึ้นไปใกล้ๆกรอบบนแนะนำหาจังหวะ short นะครับแล้วถ้าย่อตัวลงใกล้แนวรับก็ แนะนำเป็นหาจังหวะ long นะครับเพราะว่าเมื่อวานที่ผันผวนค่อนข้างแรงเนี่ยเรามองว่าหนึ่งคือตอบสนองกับข่าวเรื่องเกี่ยวกับผู้ติดเชื้อค่อนข้างแรงเกินไปนะครับเพราะว่ารอบนี้เนี่ยมันเป็นรอบที่สามแล้ว
อืมฮึ
พวกผู้บริหารแล้วก็บริษัทต่างๆเริ่มรู้วิธีรับมือนะครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้ตอบสนองแรงเหมือนรอบหนึ่งกับรอบสองที่แบบขายทุกราคาจนติด
อืมฮึ
circuit breaker ได้ครับ
ครับ
ค่ะ ถ้าหากว่าเราเทียบเคียงเป็น เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะคะ เราประเมินกรอบไว้อยู่สักประมาณเท่าไหร่คะ
ครับผมสำหรับ เซ็ต ห้าสิบ นะครับ ครับสำหรับ เซ็ต ห้าสิบ นะครับเราก็ประเมินกรอบไว้ที่ เก้าร้อยยี่สิบ จุดนะครับถึงแถวแถว เก้าร้อยสี่สิบห้า จุดนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นซีรีส์ M นะครับ
ครับมองหุ้นกลุ่มที่เอื้อประโยชน์ต่อมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากทางภาครัฐยังไงบ้างครับในช่วงนี้ครับ
ครับผมก็สำหรับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจภาครัฐนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นพวก ซี พี โอ Makro นะครับ ซี อาร์ ซี คอม เซเว่น Synnex แล้วก็ ซี พี ดับเบิลยู นะครับที่จะได้จากมาตรการภาครัฐแต่ตัวที่น่าจะไฮไลท์ก็แนะนำเป็นพวก ที่เกี่ยวกับตัว ไอ ที หน่อยก็อย่าง คอม เซเว่น Synnex หรือ ซี พี ดับเบิลยู ที่ผลประกอบการไตรมาสหนึ่งเนี่ยเขาก็ยังโตต่อเนื่องนะครับเนื่องจากคน work from home มากขึ้นถ้ายิ่งได้เงินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาครัฐด้วยก็มีแนวโน้มที่จะไปซื้อพวกสินค้า ไอ ที เพื่อเรียกว่าเอามาทำงานด้วยนะครับจะได้ลดต้นทุนครับ
ค่ะ แน่นอนนะคะว่าในตลาดฟิวเจอร์นะคะมีสินค้าหลากหลายนะคะหนึ่งในนั้นก็คือน้ำมัน เราประเมินราคาน้ำมันยังไงบ้างคะช่วงนี้ก็ดูเหมือนว่ามีทั้งข่าวดีข่าวร้ายเข้ามาผสมผสานทำให้ราคาค่อนข้างเหวี่ยงพอสมควรค่ะ
ครับสำหรับราคาน้ำมัน หลังจากที่ตัวท่อขนส่งของสหรัฐถูกโจมตีทางไซเบอร์ตอนนี้เขาก็ยอมจ่ายค่าปรับ หรือค่าไถ่ไปเรียบร้อยแล้วก็กลับมาเดินเครื่องได้นะครับตอนนี้ราคาน้ำมันก็เลยยังเริ่มอ่อนตัวลงนะครับรอบนี้ที่เราประเมินเราประเมินอยู่ในกรอบหก หกสิบเหรียญถึงแถวแถวหกสิบห้าเหรียญนะครับช่วงนี้เรายังไม่เห็นปัจจัยใหม่ที่จะมาเป็นประเด็นหนุนให้น้ำมันเนี่ยนิวไฮได้นะครับถ้าเราไปพิจารณาเรื่องผู้ติดเชื้อโควิดทั่วโลกตอนนี้เขาก็กังวลที่อินเดียกันที่วันหนึ่งติดหลักแสนรายนะครับก็เป็นคนที่ทำให้
ค่ะ
demand หายไปส่วนในฝั่งอุปทานฝั่งโอเปกนะครับก็เขาบอกว่าเขาลดกำลังการผลิตมาประมาณ ค่อนข้างนานแล้ว ตอนนี้เขาเริ่มเร่งเพิ่มกำลังการผลิตนะครับ ตัวนี้ก็เลยทำให้ตลาดน้ำมันยังถูกกดดันทั้งฝั่งอุปสงค์แล้วก็อุปทานครับ ก็เลยประเมินแค่ หกสิบถึงหกสิบห้า นะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่
ยินดีครับผม
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ
ก็ให้ภาพนะคะ ประเมินในกรอบการลงทุนทั้งใน เซ็ต ห้าสิบ Index Future ตลาดใหญ่นะคะ หุ้นในกลุ่มต่างๆ แล้วก็ทิศทางราคาน้ำมันด้วย
ครับช่วงนี้เองก็ต้องมีการดูเรื่องของปัจจัยที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่องนะครับตลาดยังคงผันผวนตามแนวโน้มตัวเลขผู้ติดเชื้อนะฮะแล้วก็เรื่องของปัจจัยจากต่างประเทศด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจเรื่องราวของการลงทุนนะคะ ห้ามพลาดเลยรายการของเรามีครอบคลุมนะคะ ในทุกๆสินทรัพย์นะคะ ในทุกๆตลาดด้วยนะคะ สามารถติดตามกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในเวลาดีๆแบบนี้ วันจันทร์หน้ากลับมาพบกันค่ะ สิบโมงห้านาทีเป็นต้นไป วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ